เช้ามาหลายๆคนก็ฟ้าวไปทำมาหากินเนาะค่ะ ออกจากบ้าน ตกค่ำเข้าบ้านก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็จะเฮ็ดต้มยำปลาช่อน หรือว่าต้มยำปลาข่อ ตั้งหม้อเอาน้ำใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยสมุนไพร สำหรับสมุนไพรก็มีหลายอย่างข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม รากผักชีค่ะ แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปนำพี่น้อง ต้มไปสักนาทีสองนาทีให้สมุนไพรส่งกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ค่อยเอาเนื้อปลาใส่ลงไป เอาเกลือใส่ลงไปค่ะ รสดี แล้วก็น้ำปลาค่ะ สำหรับต้มยำก็เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เนาะ น้ำเดือดดีแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อปลาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อต้มไว้ยาวๆเลยให้เนื้อปลาสุก ช่วงที่รอให้เนื้อปลาสุกเราก็มาบีบบักนาวทาค่ะ มื้อนี้สิใส่บักนาวไปสักสองลูก ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ บักนาวก็เริ่มแพงแล้วพี่น้อง สามลูกยี่สิบ แสดงว่าหน่วยหนึ่งก็ราคาก็เกินห้าบาทไปแล้วเนาะ ช่วงนี้มาเบิ่งหม้อเฮาก่อนค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีฟองมีหยังเฮาก็ตักออก ต้มปลาสิได้บ่คาวค่ะ ฟองพวกนี้มันเกิดจากพวกเลือดหรือว่าเมือกของปลา ตักออกให้เบิดเลยค่ะ สังเกตปลาสุกดีแล้วนี่ก็เอาต้นหอม ผักชีไทยใส่ลงไปค่ะ ผักชีไปเรื่อยนำ มื้อนี้ใส่ผักหอมหลายอย่างค่ะ ดับกลิ่นคาวของปลาช่อนเนาะ ปิดท้ายด้วยกะเพราค่ะ กะเพรานี่จะเพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะ แล้วก็กลิ่นหอม ใส่ต้มปลาข่อนี่แซ่บคักเด้อพี่น้อง ผักสุกดีแล้วนี่ก็ปิดไฟเลยค่ะ เอาบักนาวใส่ลงไป เฮ็ดแล้วจนสิตักแล้วพี่น้อง มาเบิ่งความขี้ลืมของแม่ครัวเนาะ ลืมเอาพริกใส่ค่ะ ใส่พริก ตบท้ายเนาะ เปิดไฟให้ร้อนสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลย ต้มยำปลาช่อน หรือว่าต้มยำปลาข่อมื้อนี้ก็แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ต้มยำปลาช่อนรสนัวๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อไผอยากกินนำ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บแซ่บค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ